สวัสดีครับวันนี้พาลูกค้ามาดูตัวใหม่มีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าไอตัว R7 เนี่ย
1942
มันใช้กับไมค์นอกตัวนี้ได้ไหมนะครับได้นะครับลูกค้าได้นะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะได้นะเพราะมันเป็นแจ็ค Type K นะตัว Type K เดี๋ยวลองดูผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ลองกับตัวอื่นเดี๋ยวลองกับตัว R7 ดูเอ๊ะ R7 มันจะเป็นตัวไหนมันจะเป็นตัวแจ็คตัวนี้ไหมเดี๋ยวตรงกันไหมเนาะยังไม่ได้แกะดูเลย ได้ ได้นะครับ เดี๋ยวนะลองปิดก่อนมันจะลงได้ไหม ลงไม่ได้ดิ ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้นะเห็นไหม มันเสียบไม่ได้นะครับ อ้าวสุดอยู่นะน่าจะได้อยู่เดี๋ยวลองดู
Welcome.
โอ้ดังนะดังดังดังได้อยู่ ได้อยู่ทุกคนเดี๋ยวเปิดให้สุดเลยเดี๋ยวผมเปิดให้สุดเลย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยฟังเสียงดูนะ ได้เดี๋ยวลองเลื่อนเปลี่ยนช่องกับแป๊บนึง ปึ๊บลองกด PT ดิ ติดไหมกด PT ไม่ได้ กด PT ไม่ติดนะครับทุกคน น่าจะเสียงได้นะ
ที่ห้า
เสียงได้เสียงได้ เสียงได้แต่กด PT ไม่ได้
6474ถึงเหตุที่5 22จุดเกิดเหตุพนักงาน1942
วูดังดีอยู่แต่ว่าเสียงไม่ได้น่าจะได้เป็นที่แจ็คอะครับแจ็คมันเสียบลงไม่สุด แจ็คมันเสียบลงไม่สุดดูดิ ดูนะ โอเคนะตัวสรุปแล้วตัว เนี้ย R7 มันอ้าวได้แล้ว <laughs> เสียบลงไม่สุด นี่ได้แล้ว
คันที่เจ็ด
เดี๋ยวนะตัวนี้คนละช่องนะครับคนละช่องนะ
คันที่เจ็ด25พัน 9.940 แก้ไข942
ไม่ได้ใช้ช่องกู้ชีพนะ เมื่อกี้ยังเสียบได้เลย นี่ไงมันไม่สุดนะครับมันติดแค่ตรงนี้นะครับ R สรุปแล้ว R7 ไม่ได้นะครับ ถ้ากดเข้าไปได้อยู่ เนี่ยได้อยู่นะแต่พอกระดุกกระดิกได้ไหมได้แล้วได้แล้วต้องกดให้แบบแน่นเลยนะ ลูกค้า ปุ๊บนี่ไงติดละ เดี๋ยวลองฟังช่องนี้ดู นะครับว่าเสียงมันออกไหม
Power on.
เราจะเอาตัวนี้มาให้ลองฟังช่องนะ2459475นะครับ
2, 4, 5.
2459475
1, 1, 1, 1, 1, 4,
เดี๋ยวไล่ดูช่องก่อนนะครับให้มันตรงกันนะเพราะว่าช่องไม่ตรงกันมันจะฟังไม่ได้
7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 80, 7, 7, 7, 70, 60.
เป็น 9475 นะ ครับ เป็น9375ดีกว่าเอามา2 4
2, 4, 5,
5ไม่ใช่ดิ9375 2 4 5 500
5, 0,
โอเค
0.
เพราะว่าเดี๋ยวไปกวนช่องกู้ภัยเขาทำงานกัน นะครับเราต้องหลีกเลี่ยงช่องที่เขาทำงานกันนะครับ
40, 4, 4, 40, 41.
เวลาเราลองเครื่องอะไรพวกนี้โอเคนะถ้าเราไม่ได้ใส่พวก dummy ลง dummy load เราจะใช้ช่องอื่น นี่นะ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบเช็ค เวลาเราพูดมันจะเป็นสีเขียวขึ้นนะ ทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบ ไมค์ออกจากตัวนี้นะครับเสียงไมค์นะโอเคเดี๋ยวเรามากด PT ดูมาลุ้นกันว่าเสียงออกไหม ทดสอบ โอเคได้นะสรุปได้ สรุปคือไมค์ใช้ได้แต่ต้องกดเวลาเราเสียบครั้งแรกๆเดี๋ยวต้องกดตรงนี้เข้าให้แน่นเลยแน่นสุดๆทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทดสอบเช็ค โอเคกับ R7 ใช้ได้นะลูกค้าสั่งมาได้เลยทดสอบให้แล้วอันนี้คือกดปิดนะพอกดปิดไฟมันจะหายกระพริบเดี๋ยวกดค้างไว้อย่างนี้นะ กดค้างไว้ปุ๊บเห็นไหม อันนี้คือปิดละ ส่วนตัวด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟ เดี๋ยวนะเปิดก่อน ปุ๊บ กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับจะเป็นไฟฉายนะ LED นะสว่างมากดูดิ สว่างมากครับ LED นะครับแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้ง จะเป็นแดงกระพริบสลับน้ำเงินนะครับ สว่างเหมือนกันนะครับสว่างมากเหมือนกันนะ นี่ครับจะเป็นไฟฉุกเฉิน นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็จะดับ นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวอลลุ่มลบเสียงนะครับส่วน โอ้โหเสียงดัง ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ เนี่ยครับจะเป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ของตัวไมค์ตัวนี้นะจะเป็น Type C ก็ลูกค้าเอาพวกที่ชาร์จของโทรศัพท์ที่เป็น vivo หรือว่า Samsung อะไรพวกนี้ชาร์จได้แต่ว่าต้องไม่เป็นพวก fast charge นะเพราะว่าถ้า fast charge เนี่ยมันอาจจะทำให้บอร์ดตัวชาร์จเนี่ยตัวนี้พังนะเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงเอาเป็นพวกหัวชาร์จธรรมดาชาร์จช้าอะไรพวกนี้ครับธรรมดานะชาร์จโอเคนะครับสรุปก็คือกับ R7 ไมค์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ผ่านละนะครับเพราะว่าถามกันเข้ามาหลายคนนะครับผมก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าต้องลองก่อนต้องขอลองก่อนผมจะไม่ตอบลูกค้าสุ่ม4สุ่ม5นะเพราะฉะนั้นตัวสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น รุ่น XED นะครับ0982นะครับเป็น XED 0982นะครับลูกค้า สามารถกดสั่งหรือว่าสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะครับว่าจะเป็นทางบ้านหลังสีเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็นบ้านฟ้านะครับก็สามารถติดต่อกับทีมงานได้เลยนะครับใช้ได้นะ น่าจะเป็นในส่วนของ ที่เป็นไท เคเนี่ยน่าจะได้หมดนะครับแต่ว่าเราต้องดูตรงเนี้ย มันสำคัญตรงร่องพวกนี้ครับพวกหัวไม้เนี่ยหัวแจ็คเนี่ยมันจะลงไม่ได้ แต่หัวแจ็คมันจะลงไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสำหรับ R7 ตัวนี้ผมทดสอบให้ละ
19
ใช้งานได้นะครับโอเคผ่านแล้วก็สบายใจได้ซื้อไปไงก็ใช้ได้โอเคครับผมสวัสดีครับ